รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอสท on TV ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะ ซึ่งผืนป่าแห่งนี้นะคะ ถือว่ามีพืชพันธุ์ไม้ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นค่ะก็คือพิศวงไทยทอง หรือว่าพิศวงตานกฮูกค่ะ และในครั้งนี้ค่ะนันมากับหนึ่งในผู้ที่ร่วมค้นพบนะคะ นั่นก็คือคุณสุชาติจันทร์หอมหวนนั่นเองค่ะ ความมหัศจรรย์ของผืนป่าแห่งนี้จะน่าสนใจแค่ไหนติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
อุ้มผางจังหวัดตาก เป็นดินแดนสุดแสนไกลที่เก็บงำความลับของธรรมชาติไว้อย่างมากมาย ทั้งในแง่ของวิถีชีวิตที่ยังคงความเรียบง่าย และเต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมอันดีงาม ด้านธรรมชาติ นอกเหนือจากน้ำตกทีลอซูแล้ว ก็ยังมีสิ่งต่างๆ ซ่อนเร้นไว้อีกมากมาย
ตอนนี้ค่ะนั้นก็อยู่กับพี่อูดดี้แล้วค่ะ ซึ่งพี่อูดดี้นะคะก็คือหนึ่งในผู้ค้นพบพิศวงไทยทองนั่นเองค่ะ พี่อูดดี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ถามความรู้สึกของพี่อูดดี้ก่อนดีกว่าค่ะ ครั้งแรกที่มาเจอพิศวงตานกฮูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆก็รู้แต่ว่าเป็นพิศวงแต่ไม่รู้ว่าพิศวงอะไร
ค่ะ
นะฮะครั้งแรกเลยก็ถามว่าตื่นเต้นไหม ก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นการพบพิศวงครั้งแรกในอำเภออุ้มผาง คือนอกเหนือจากชนิดนี้เราก็ยังไม่พบมาก่อนนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเคยเห็นแต่รูปภาพว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ลักษณะอย่างเงี้ยคือพิศวงครับผม
อืมค่ะก็ตอนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักของตัวนันเองของพี่อูดี้เองแล้วก็ของทีมงานเองค่ะที่เราจะมาที่ ดอยหัวหมดแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะมาเก็บภาพความน่ารักน่ารักของพิศวงไทยทองยังไงก็รบกวนพี่อูดี้ด้วยนะคะ
ได้ครับผม
งั้นให้พี่อูดี้นำเลยค่ะ
เชิญเลยครับด้านนี้เลยนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ดอยหัวหมดแล้วค่ะ ซึ่งพี่อูดดี้ค่ะคาดว่าจะพาเราเนี่ยไปเจอพิศวงไทยทองที่นี่กันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เคยเจอแต่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวเป็นๆแล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องของธรรมชาติเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นจุดแรก เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเจอไหมค่ะ พี่อูดดี้คะถ้าที่ประมาณแบบนี้ก็คือไม่เจออะค่ะ
ลักษณะภูมิประเทศอย่างเงี้ยไม่น่าจะ ผม
พี่อูดี้ค่ะ พาเรามาดูจุดที่เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วค่ะ เคยมาเจอก็ถือว่าเป็นจุดแรกๆเลยค่ะที่พบ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ ไม่เจอใช่ไหมคะพี่อูดี้
ไม่เจอ
ตรงนี้มีไหมคะพี่อูดี้
ตรงบริเวณนี้ไม่มีนะที่จะค้นพบเนี่ยนะครับก็จะต้องดูลักษณะภูมิประเทศเขาด้วยเหมือนกันคือไม่ใช่อยู่ๆก็คือจะไปคุย
อืม
ค้นหาแบบแหลกลานไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรอะในเรื่องของ
อืม
องค์ความรู้ด้วยเหมือนกันว่าลักษณะแบบไหนของเขาที่ควรที่จะเกิดหรือไม่เกิดจะขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้อะไรลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะโอเคจุดนี้เรายังไม่เจอค่ะเดี๋ยวไปต่อค่ะ
ครับเนี่ยลักษณะ อย่างที่บอกนะฮะส่วนใหญ่เขาจะอยู่อาศัยต้องมีร่มเงาให้เขานะครับ
อืม
ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยโอกาสที่จะพบเนี่ยสูงทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นหรือห้วงเวลาของเขาเนี่ยเหมาะสมนะครับผมอ้าวนั่นไง
อืม
ว่าแล้วเห็นนะ
อ๋อเจอจริงๆด้วย
ใช่ครับผมนี่ฮะ สามตัวสามตัวสวยๆเลยสี่ตัวนั่น เดี๋ยวเราค่อยๆคุยหาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาณาบริเวณเนี้ย นะฮะยังไงเราคง พบมากกว่าที่เราเห็นณตอนนี้
ความฝันของเราก็เริ่มที่จะเป็นจริงแล้วค่ะ ตอนนี้เราเจอกลุ่มเล็กๆค่ะ สักประมาณ 3-4 ตัวค่ะ กระจายอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็ใช้กล้องถ่ายออกมาแล้วค่ะ หน้าตาก็เหมือนนกฮูกจริงๆค่ะ เฮ้ย ก็หวังว่าจะได้เจอเยอะกว่านี้ค่ะ ซึ่งพี่อูดี้บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ในบริเวณเนี้ยค่ะ อาจจะเจอกลุ่มใหญ่ก็ได้ ตอนนี้ค่ะเราได้สัญญาณจากพี่อูดี้ค่ะ ข้างหลังบอกว่าเจอพิศวงเนี่ยกลุ่มใหญ่มากเลย ซึ่งหน้าตาพี่อูดี้นะคะ ก็ดูตื่นเต้นมาก แต่ว่านั้นก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะตามเข้าไปดูค่ะว่าใหญ่แค่ไหน
โอ้ยเยอะแยะเลยบริเวณนี้หลายสิบตัว นะครับคุณแนนดูนี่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 
ค่ะ
อันดับแรก2ตัวแรก3ตัวแรก นี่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  นะครับ
อืม
นี่
นี่
ใช่
นี่ค่ะเต็มเลยลงเป็นสายมาข้างล่างนี่
โอ้นี่ ลงเป็นสาย ผมนะครับอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าวันนี้ยังไง
ค่ะ
นะครับกับเรื่องของห่วงเวลานะครับ เราได้จริงๆด้านบนนั้นก็ยังมีอยู่อีกนะนู่นข้างบนตัวใหญ่
โหมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนที่เรามาเนี่ยด้วยความที่เป็นพืชหายากค่ะเราก็ไม่คิดว่าจะเจอเยอะขนาดนี้แต่ว่าพอตอนลงพื้นที่จริงค่ะพี่อูดี้พาเรามาเจอแต่ละจุดที่เราเห็นค่ะ เรียกว่าเป็นครอบครัวนกฮูกเลยค่ะใหญ่มาก
ฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะจุดที่เราเจอเนี่ยค่ะถือว่า เยอะมากๆค่ะเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าประชากรหนาแน่นมากเลย อันนี้เยอะที่สุดเท่าที่พี่อุดดี้เคยเจอเลยไหมคะ
ใช่ครับผมในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวนะครับผม
ค่ะ อืม
นะฮะ โอ้ยถ้านับประชากรเขานี่ ครึ่งร้อยละมั้งในกลุ่มนี้ นะฮะ
ค่ะจากที่เราเจอ1ตัว2ตัวหรือ3ตัวเนี่ยนะคะก็ตื่นเต้นแล้วค่ะแต่พอมาเห็นเป็นกลุ่มเยอะขนาดนี้ต้องบอกว่า ทำให้เราแบบรู้สึกประทับใจมากค่ะคุณผู้ชมคะ
พิศวง พืชดอกขนาดเล็กที่มีชีวิตแสนมหัศจรรย์ ที่ในแต่ละปีจะมีดอกเหนือพื้นดินเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเอง ด้วยลักษณะชีวิตและความแปลกประหลาดทำให้นักพฤกษศาสตร์ตั้งชื่อพืชในกลุ่มนี้ว่าพิศวง อีกหนึ่งแนวทางเชื่อว่ามาจากการเจอพืชในสกุลนี้ชนิดแรก ทิสเมีย มิลาบิลิสซึ่งคำว่ามิลาบิลิสหมายความว่ามหัศจรรย์หรือพิศวงนั่นเอง พืชล้มลุกอาศัยเชื้อราวงพิศวง สกุลทิสเมีย พืชในสกุลนี้ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เนื่องจากไม่มีคลอโรฟิลล์แต่อาศัยเชื้อราทั้งที่เจริญอยู่ภายใต้ต้นและรอบๆต้น ต้นพืชช่วยย่อยซากใบไม้กิ่งไม้ให้ ก็จะให้ความชุ่มชื้นและเป็นที่อยู่อาศัยของเชื้อรา ต่อมามีคนเสนอให้เรียกรูปแบบการเจริญของพืชแบบนี้ว่า พืชอาศัยเชื้อรา
พี่อูดดี้ค่ะพาเรามาอยู่ที่จุดนี้ด้วยสภาพพื้นที่ทำไมพี่อูดดี้ถึงคิดว่าจะเจอที่นี่คะ
อ๋อ <laughs> ถ้าอยากจะ บอกความจริงเลยนะครับว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นจุดที่พบ พืชพิศวงตัวเนี้ย
ค่ะ
ครั้งแรกของโลกก็คือบริเวณนี้นะเพียงแต่ว่า ในห้วงฤดูของเดือนเนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงในปีนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างแล้งเนาะก็เลยจะล่าๆมาธรรมดาเนี่ยประมาณสักสิงหากันยาจะได้พบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรื่องของการถ่ายที่จะให้มันเป็นตานกฮูกเนี่ย นะครับเราจะต้องเข้าแบบ โดยที่คุณสังเกตดูไหมฮะว่า ในตัวของดอกเขาเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะก็คือมีระยางอยู่6ระยางด้านบน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละระยางเนี่ยเขาจะมีช่องอยู่หาระยางสั้นเพื่อให้เป็นสันจมูกและด้านข้างเนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของช่องของเขาเนี่ยด้านข้างสองข้างก็จะกลายเป็นตา เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผมว่า ในการเข้ามุมอย่างที่บอกว่าทำยังไงจะเป็นนกฮูกนะครับผม
พี่วูดดี้คะพูดถึงระบบนิเวศของดอยหัวหมดหน่อยค่ะเป็นยังไงคะที่นี่
ระบบนิเวศเหรอฮะจริงๆแล้วเป็นลักษณะของภูมิประเทศเฉพาะของเขานะฮะที่เรามองเห็นเนี่ยนะฮะที่ลักษณะ
ค่ะ
ที่ชื่อดอยหัวหมดเนี่ย คือไม่ได้เกิดจากการตัดฟันหรือทำลายหรือบุกรุกนะฮะเป็นลักษณะภูมิประเทศเฉพาะเป็นแหล่งแร่โดโลไมต์นะครับก็คือหินผุ
อืม อืม
นะฮะซึ่งนับวันเนี่ยเขาชุดเนี้ยจะยุบลงเรื่อยๆก็คือสไลด์ลงเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของไม้ ยืนต้นซึ่งจะแคระแก่นนะฮะเพราะว่าหน้าดินจะตื้น
อืม ค่ะ
นะครับผมและส่วน ไม้พื้นล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะของไม้ล้มลุกซะส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอก
อืม
นะฮะ
ที่ดอยหัวหมดเนี่ยค่ะมีความมหัศจรรย์ของพืชพันธุ์ไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ พืชพันธุ์ที่น่าสนใจจนแบบได้จดเป็นชนิดใหม่ของโลกนี่มีอะไรบ้างคะ
โอ้ถ้านับแล้วรวมๆ20 ชนิดที่ประกาศไปแล้วนะครับในห้วงระยะประมาณสัก
อืม ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งนักวิชาการเนี่ยเข้ามากันเยอะแยะเลย นะครับที่เด่นๆเนี่ยก็จะมี เอื้องสีประจิม
ค่ะ
นะฮะซึ่งจะเป็นกล้วยไม้ชนิดใหม่ของโลก
อืม
หรือแม้กระทั่งถั่วเทพมาศนะฮะช้องเจ้าฟ้านะครับตะแบกหัวหมดอย่างเงี้ยครับ หรือสกุลพวกชาลือสีฤดูแล้งก็จะมีหญ้าคางเลือยนะฮะซึ่งจะเป็นชนิดใหม่ของโลกเหมือนกันวงกะเพราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของตัว
ค่ะ
ดอยหัวหมดเองเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าเรื่องการศึกษาคงไม่มีวันสิ้นสุดแน่ๆเลย
อื
<laughs> นะฮะ
ม และนี่ค่ะก็นับว่าเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ค่ะที่เกิดขึ้นจากเพียงสิ่งเล็กๆค่ะที่ทำให้ผู้คนค่ะตระหนักแล้วก็เกิดการหวงแหนในผืนป่าแห่งนี้และเราก็หวังว่าในทุกพื้นที่ในประเทศไทยค่ะจะมีสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้เนี่ยเก็บไว้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะ
ปรับดอยหัวหมดแห่งนี้นะครับในอำเภออุ้มผางจังหวัดตากของเรานะครับกับพืชพันธุ์ชนิดใหม่ของโลกเนี่ยที่ประกาศไปแล้วเนี่ยประมาณ 17-18 ชนิดนะครับแถมยังประเภทที่เป็นเฉพาะถิ่นอีกมากมายนะครับนี่ความภาคภูมิใจของบ้านเราของเมืองไทยแห่งของเรานะครับซึ่ง ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติไม่แพ้ที่ใดในโลกแห่งนี้ครับผม
ช่วง On the Road ในสัปดาห์นี้ค่ะนั้นพามาอีกหนึ่งสถานที่อันซีนในจังหวัดตากค่ะนั่นก็คือถ้ำสีฟ้านั่นเองค่ะซึ่งที่นี่นะคะภายในบริเวณโถงถ้ำค่ะจะมีสีฟ้าอย่างงดงามเลยค่ะส่วนที่นี่เนี่ยจะสวยแค่ไหนตามนั้นมาเลยค่ะ การศึกษาเรื่องราวของธรณีวิทยานะคะในประเทศไทยเนี่ยก็มีมาอย่างยาวนานแล้วค่ะแล้วก็ทำให้เราค่ะได้ข้อมูลในเชิงลึกอย่างมากมายเลยปัจจุบันค่ะสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยนะคะที่เป็นถ้ำเนี่ยก็เปิดให้เข้าชมได้ไม่กี่ที่เท่านั้นเองค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งค่ะที่ทรงคุณค่าแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความอันซีนในประเทศไทยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะคะเราจะสามารถเห็นได้จากภายในโถงถ้ำนี้ละค่ะการที่เราเห็นเป็นชั้นเป็น layer แบบนี้ค่ะเท่ากับว่าการกัดกร่อนของโลกเนี่ยมีมาอย่างยาวนานเลยค่ะ และที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่ะทั้งในเรื่องของธรณีวิทยาและก็ความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะตามรอย On the Road ของเราค่ะเดี๋ยวนันจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทางด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเราก็ปิดภารกิจได้อย่างงดงามเลยค่ะแล้วก็เกินความคาดหมายที่เราหวังไว้ด้วยค่ะสำหรับพี่อูดี้ล่ะคะการลงพื้นที่ในครั้งนี้แตกต่างจากทุกๆครั้งไหมคะ
มันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้นะครับแต่ถือว่าสำหรับครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กับสิ่งที่เราได้ กับสิ่งที่เราต้องการนะที่จะนำสู่สายตา
ค่ะ
สาธารณชนทั่วๆไปเนี่ยนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของโชคชะตาที่เข้าข้างเราด้วยนะครับกับธรรมชาติครับผม
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกของแนนที่เรียกได้ว่าเต็มอิ่มมากค่ะกับพิศวงไทยทองหรือว่าพิศวงตานกฮูกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่อูดี้ด้วยนะคะที่
ครับผม
บอกเล่าเรื่องราวของความมหัศจรรย์บนผืนป่าแห่งนี้ให้กับแฟนๆอสท on TV ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการอสท on TV ไปแล้วค่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะพาไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหนอย่าลืมติดตามรับชมทางช่อง 9 MCOT HD สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ